ดีค่ะพี่น้องพวกเขาเจ้าแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ มันอิหยังผู้ใดเฮ็ดอิหยังหมุบหมายหมุบหมายอยู่นี่ เอา พวงมณี
อย่าง ว่างไหนแม่
เฮ็ดอิหยังกินหนู
ตำบักทั่วค่ะตำบักทั่วยังก่อนเอ้ยบักทั่วยังก่อนนี่นะ
แม่
ทั่วยังก่อน
บักทั่วเดือน
ทั่วเดือนบักทั่ว
ทั่วเดือนทั่วปีทั่ว
ทั่วปี พอเห็นพอได้ซื้อมาสู่พี่น้องกินพี่น้องค่ะอย่างมาเขาจะว่าได้เอาก็ซื้อเพียงหลายแต่ซื้อไปพี่น้องหลายพี่น้องหมด
มา
ยัง
เออ
รู้ซื้อลาบงัวได้เด้อเพื่อน
อีหลีซื้อลาบงัวได้เด้อ
มารู้ซื้อลาบงัวแน่ซื้อบักทั่ววัน
พอดีพอดีแบบว่าเพื่อนไม่ชอบแบบอะไรที่แบบว่ามันสัตว์ชั้นสูงไหมว่าสัตว์สูงสัตว์ใหญ่จริงว่า
เออ
ฉันชอบอะไรที่แบบว่าเป็นบ้าน
ตัวเล็กๆใช่ไหมเพราะฉันเป็นตัวเล็กๆคนตัวเล็กๆกันปะโอ้
แมน เป็นตัวเล็กๆแม่ค่ะ พี่น้องตามบอกโทษตามมานี่เนาะมาเดี๋ยวคนว่าไปกินน้ำ
สะออนเนาะ เออ
เอาพริกเลยพริกเอาเผ็ดบ้าง
พริกแห้ง โอ้ <laughs> มันแดดติบึง
เออมันแตกเนาะแดดตัว
<laughs>
ให้ย่างหาครับย่างเงินย่างก่อนย่างลบมา ต้องพริกอันนี้
เออนั่นแหละ
ใส่ด้วยเนาะ
เออ
นี่ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ
เพราะว่าบักทั่วมันหลายเอาตำ
แมน
เพื่อพี่เพื่อน้อง
ทำบนรถ ไปยัง อันไม่แก้ม
อะไร
จะเพิ่มเด้อ
จะเฟิ่มเด้อ <laughs> มันสิใส่ผงชูรส
ไม่แก้มเพิ่มแม่นะเหมือนเขาจะว่าอย่างนั้นเพิ่มแม่นะ
ใส่อหย่างอ่ะโอ้
เอาอีนี่มันยากแล้วอ้าวมันไม่ได้หรอก
ใส่ เอาตอนปลาแดกมาสิก นี่แหละแนวจำ มีให้ความร่วมมือเออ
เอาอีกแล้วพี่น้องเขา
<laughs> ให้ความร่วมมือดีดี
พี่น้องกันเพราะว่าพริกอะพริกพ่อบ่พริกพ่อบ่พริกก็อีกบ่พริกอะ
เออ พอแล้วมันสิเผ็ดบักพริกแห้งเด้หนู
เอ๊ะ เห็นบ่
สาวเออ
พี่น้องค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะอันนี้บักทั่วพี่น้องเป็นให้การตัดนะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ เอามีดเข้าไปใส่
บัวกระแกมยังไง
บักทั่วสมัยใหม่แต่บักทั่วสมัย
หักเลยโอ้แต่บักตัวสมัยใหม่พร้อมเออ
เนี่ยมันหักไม่ได้หรอก
มีพุ่นน่ะ ตอนปลาแดกเห็นบ่พุ่นนี่
ขอบคุณครับตอนปลา
เอาแนวเท้าเอา
ยังมาถาม
เอาแนวทาวนะ
อะไรคือแนวทาง
<laughs>
ไกลหนีบเอาน่ะ
ใช่ไหม
อุ๊ยวันนี้ภาษาอีสานวรรณคำ
วรคำเออวรรณสารวรคำนะพี่น้องค่ะ
คำว่าเสนอคำว่าทาว <laughs> ไม่ใช่เมืองหลวงนะไม่ใช่เมืองใหญ่ๆนะ
ข่าว ข่าวคือเทาข่าวเทา ให้เมืองหลวงนะพี่น้องค่ะ
คือการจกเอาปลาแดกอยู่ในกระปุกค่ะพี่น้อง
แม่ค่ะ พี่น้องครับผู้ใดเคยเห็นเมื่อ20
<laughs>
ปีก่อนที่พวกมัน
มีดี
มีเอาบ่
นั่นมา
เอาอยู่ เห็นไหม
อันนี้อาจจะเอาไปได้เอาไปตามไปทิปที่งานมาเจ้า เอาไปมาด้วยนะเนี่ย
ตำ นี่เดี๋ยวมันกำลังตำเนี่ยจะเอาตำน้ำมันให้มึง
เห็นไหม เอามาแขวนน้ำนึกอย่าง
เจ้าบอกว่าคอยเจ้าบอกว่าคอยเอาไปเบิดเนาะคอยก็เอาไปเบิดตัวเนาะบ้าที่
กินเดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยว
ระวังได้สำคัญเหนียว
เอาไปเพิ่นไปทางเพิ่นแล้วไปหมดเลย
เออเจ้าบอกว่าเอาไปเบิดเนาะบ้าเนี่ยโอ้
บ้านนี่บักคักบักทั่ว
เอาไปเอา
นี่เดี๋ยวมันกำลังตำเนี่ยถ้าแบ่งเอาคนละครึ่งเนี่ย
เอาไป
โอ้ย
ต้มไก่
เอาใส่พี่น้องมาเด้
พี่น้องโอ้พี่น้องมาสิ
ติ ใส่สมุนไพรเป็นตาได้สดนำบ่จักคำ
พี่น้องกันอยู่แถวๆนี้แหละแล้วมันก็เรียนมาดอก
ติ ว้ายไก่เบิ่น <laughs> ปอบมึง
โอ้ย ยังก่อน
แต่ว่าพี่น้องก็ยังบ่ฮู้จักอีกอยู่แต่เดี๋ยวนี้
พี่น้องยังพี่น้องให้พี่น้องใส่
ไก่ปลาไก่ปลา
ไก่ปลาโอ้ไก่ปลาโอ้ยเงินหลาย
มาเมื่อเช้าก็เห็นแล่นไล่ตัวอยู่เลยล่ะ
ปลา
ที่นี่ไก่ปลานะ
เออนั่นนั่น
มาจอดรถเห็นแล่นไล่ตัวอยู่เลย
<laughs>
ฉันจะสนนั่งอยู่
ติ
ไก่ปลานะ
<laughs>
น้ำทารอด
เออนั่น
ค่อยเฮ็ดต้มตีนมื้ออื่น
พี่น้องนะครับเดี๋ยว
ต้มซุปเปอร์ตีนไก่
โอ้ตกอันนั้นซะนั่น
เออมันเป็นได้ไหนเขาใส่ไหนพยเกีย
อู้ยเฮ็ดง่ายก็ต้มไก่อีก
อีหยัง
มันคือออกน้ำเพียนคำๆจังหน่อยมันบ่
ต้ม บ่เลี้ยว
ต้มใส่โคกบ่
ที่เห็นเขาขายที่เห็นเขาขายเหมือนที่เป็นสีคำๆ
บ่เลี้ยว
โอ้ยเบิ่งแหน่
ไอ้ปิ้งนี่แหละ
พี่น้องหาตำหมึกทั่วปี
เออตำบักถั่ว
ต้มแบบไหนคือต้ม
แต่มันแหลกๆเลย
แต่ว่า <chuckles>
เออตั้งแต่ต้มเองนี่แหละ
เออ
พี่น้องหาตำมันแหลกๆนิดนึงค่ะ
แต่ว่ามันโป่งใส่ตาล่ะ
อันไม่ค่ะงงว่าพวงมณีทำไมมาแบบนี้พะนะ
<laughs> <chuckles>
ยังไม่ตีกระบังไฟยังไม่มา
แม่ยังไม่กำลัง
เออ ยัง
พวกมันนี่กระบังไฟยังไม่มาไฟฟ้ายังไม่ถึงเลย
พวงมณีจะมาอีกเย็นนี้ ตอนนี้ยังบ่แม่น
ไก่
ตำบักทั่วนั่น
อาบน้ำอาบน้ำในถอจะใส่แต่ชุดเก่าหลาย
ติ
บักทั่วเมียพ่วงอ่ะ
นี่ได้มาช่วย
โอ๊ยอันถังสีเดียวกันคือบ่เปลี่ยนโลดเจียง
เอาไอ้เท้าใส่ไหมไอ้เท้าใส่เท้ายังไง
เอาเขามันมีจีสำนึกตัว
เอาไหม
โอ้โฮ
เท้าแบบไหน
เอาให้ยังมาตัก
ไอ้หาแล้วว่าตัดเลย
เอายังมาตักเอา
ไกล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 
หาอะไรมาทาว เอากรรไกรมาทาว
ไกลไปเออ
เออนั่น
เอาเดี๋ยวตอนหน่อยตอนใหญ่
เอ อ นี
เยี่ยบ่
่
เออสิเอา
โอ้ยพี่น้อง
เอ๊ย
ตอนหน่อยตอนใหญ่
ปลาเด็ก เอาจะตัวต่อเอาสองตัวเนาะ
นี่ล่ะจ้ำแซ่บ เออพอไปได้กินหลายๆวัน
เอาตัวพ่อ อุ
มาแต่บ้า
พอๆๆ
้ย
นน่ะแม่เราใส่ห้ำหน่อย
มา
ทางเจ้าเดี๋ยวต้อง
มันสีขาว
เออนั่นล่ะแต่มันก็นัวคือเก่า
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
แม่น
นัว
จ้ำ
นัว
สีก
สองตัวขอบคุณมากนะคะ ได้ปลาเด็กเท้าแล้วเพราะเรากับไอ้เอาที่
โอ้โฮ
เอาบ่นี่ดอง
น้ำ
ไปเรียกต้นนี่
อุ๊ย
อุ้ยอย่าง
<chuckles> ใบไม้มันหล่นลงมา ป๊าดพี่น้องเบิ่ง
เอามากวาดห้องใส่มากวาดห้อง
ยั่วๆบ่แม่นเบิดแล้วติ
เรียนไว้นี่เออไว้นี่เขาจะให้มาสองหน่วยอยู่
นี่
เออนั่นล่ะใส่เบิดเลย นั่นล่ะแซ่บมี โอ้น้ำลายแตก
ตัดน้ำตาลนิดนึง
เอาบ่
น้ำตาลตัดน้ำตาลนิดนึงให้มันแบบว่าอร่อย
ใช่
พอให้มัน อันนี้หน่อย น้ำปลาร้าหมดเลยเนาะ
โอ๊ย
ก็มันจะเค็ม เอาบัวจะพอเอานัว
เออใส่เบิดแล้วซั่นว่ามันเต็มขวด
ปลาแดกตอนนั้นบ่เข้มหรอกแต่นั่นปลาแดกบ่ฮู้
<chuckles>
ใส่มะนาวก่อน
พวงมะนาวโอ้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 เป็นตาได้กินบ่
พี่น้องกัน
ป๊าดพี่น้องเบิ่ง
หอม
หอมห่วยๆว่ะ
เด็ดมั้ง
ได้บ่
หอมดีแม่พี่ยังไปเกี่ยวเขาเลยอ่ะ
ได้อยู่
นี่บ่ช่วยดอง
แม่น
มึงเนี่ย
คือจั่งตำกินอยู่ทุ่งมี
ที่ดีเนาะ
ใส่บักนาวแล้วบ่
บ่
เอ้า
บีบมาหนึ่ง
ตั้งเป็นเสียบนะ
<chuckles>
เอาพอตำเนาะคนมาขายต้นมา
ใส่บักนาวแล้วบ่บ่บ่น่ะ
เนี่ยแซ่บปะ
ได้บางอย่างอีก
แซ่บไปเห็นปะ
อืม
บอกเลยตัวมาแม่ยายกินเขา ไม่กิน <laughs> กินเหรียญแม่กินบ่ละคำไม่กินหลาย
เอา
ของน้า <laughs> พี่น้องเนี่ยคือชีวิตหมอลำพี่น้องอีหลี หัวตาเห็นนี่แหละชีวิตหมอลำเป็นจังซี่
ม่วนบ่
อันนี้คือได้อาบน้ำหนองค่ะ คอยตัวลงไปแม่ยายแต่ว่าเขาตื้อกันมามันคือมีอันคือมีสาลายติดหัวกับมันนั่นน่ะ
เอาก็ซั่นเขาสิมาอาบน้ำหนองติ
พี่น้อง
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ข่อยบ่ได้ตัวอีหลีมันคืออาบน้ำหนองหนองอันที่ว่ามีอันที่ว่ามีอันล้อมแหม
เออ
มันสิรักน้ำยายแก้มยายแก้มก็ยามมันตื่นมาจมหาอีก
นั่นบ่แม่นแล้วรักน้ำเจ้าอาบ
บ่
เออก็ยังว่านี่เจอตัวแล้วผู้รักน้ำอาบอ่ะ
สิมาล้างน้ำเมียเก็บแม่แต่บัดนี้น้ำเมียเก็บก็เสียอยู่
เอามาแม่มามากินมาเค็มสิกินสิมึงกิน มามึงน่ะ
พุ่นน่ะนี่
สิมันเลยเด้อ
เดี๋ยว
บ่มักกันเละเด้
โอ้ย
ไม่บ่
เดี๋ยวมาเขา
เนาะ
สิมิก
อันนี้แม่แซ่บแล้วเนาะ
อืมแซ่บงานโอ้ยอย่าผสมได้จิก
บ่มันผสมแนวนี้
หน่อย
แซ่บฮะ
ไอ้มาสมได้ยังไง
บ่พอแล้วมันสมหลานมันสิบ่ให้มาซิมึงแล้วแต่ไป
มันบ่กินส่วนน้ำสัน
ซิมึง
แซ่บ
มึงตัวนี้ก็
แต่ว่าบีบบักนาวหัดอีกหน่อยหนึง
ก็แดกได้อีก
นี่จางไม่เยี่ยม
มาเพิ่ม
โอ้ยจักสิจางจักสิเข้มนั่นๆเอาถ้วยมาตัก
เดี๋ยวจะเอา
สองถ้วยนั่นๆวางอยู่นั่นเออ
บอกเลยเอาเบิดวันนี้ไหมแล้วมันก็หยิบเอาตัวออกจากมือข่อยอยู่ไหมเนาะเอาเบิดไปนะ
เอาปลาแดกคนละถ้วยนี่เป็นหยัง
เอาสองเอาถ้วยเนี่ยมีใครเอา
นี่เด้
บ่เอา
เอามากินบ่เอาใส่สัน
มีคนเอาอีกมาเนี่ย
นี่เด้ข้าวเกียงนี่เด้
เอาไว้เกียงเอาเนี่ย
บ่นี่เด้อนี่เด้
เอาพ่อกินออกมาจะเอาอีกเนี่ยไม่หลายเดี๋ยวเนี่ยเอาเอาแม่
พ่อพ่อพ่อเรากินสองคนนึงอะ
ยำไปต่อ
จับ
เอาถ้วยเอา
เอาอันนั้นให้แน่
อย่าง
เขา
เอาไว้ใส่นะ
นี่ดิเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ
เอา8 นาที
สวัสดีค่ะ
ตาก็8 นาที